เราได้กี่แล้ว เขาก็ได้3เราก็ได้0มันเรียบร้อย งูอ่ะ แกล้งเล่นเฉยๆนะทุกคนเราได้2แล้ว เราก็จะมาแข่งกับผู้ชายนะบ้านสายโท1ก็จะเป็นผู้หญิง โรงเรียนอนุบาลบ้านกวดก็จะเป็นผู้ชาย อบก. เลย ไอบีด เหนื่อยไหม ไอบิวมาถ่ายหน่อยเขาถ่ายเขาปวดมือมากเลยหวานก็รับ แล้วก็แย่งกันโอเคดีมากเยี่ยม โอ้ฝั่งเขาก็ได้แต้มไปเป็นที่เรียบร้อย มองไม่เห็น ไอบิวมาพาก โอ้ทำบาปเขาเด้อ มีนาเสิร์ฟไปใครไม่รู้ขับรับแล้วก็หวานก็รับมีนาก็ตั้ง จีจาก็ตบไปแล้วฝั่งเขาหรือฝั่ง เขาก็ได้ เอง ไอ้ฟาง ฝั่งเขาก็ได้คะแนนไอ้ฟางมาภาค มาถือก็ได้เดี๋ยวเขาภาคเขาปวดมือ เขา
งั้นให้คนอื่นเก็บรูปไปก่อนนะ
โอเค ฝั่งเราก็ได้คะแนนได้5-3
ได้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่นะ ได้25 ต่อ
จีจ้าก็ได้เป็นคนเสิร์ฟ
ต่อ5
ไปแล้วก็รับ แล้วก็ รับมีนาก็ตั้งแถวก็ตบไป
แพ้ก็ตบ
เก่งมาก
ถือเอง
ก็ได้เป็นโอ้แฮบิวถือเดี๋ยวเขาพาก
เดบิวก็ได้เปลี่ยนตัวแล้ว อาจจะน่าเปลี่ยนนิดหนึ่ง
เสียงกรี๊ดก็จะเยอะแน่หน่อยถือไหม แล้วเดี๋ยวเขาพากหรือเองจะพาก เมียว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  ฝั่งเขาก็ได้คะแนน6-5 เขาก็ได้เป็นคนเสิร์ฟเหมือนกันเลย เขาก็ด้อมๆมองๆแล้วก็ตบมาออกัสก็รับมีนาก็ตั้งออกัสก็ตบไป ไม่มีใครรับ ฝั่งเขาก็ได้คะแนนเพราะถ้าเกิดรับลูกก็สมัคร
ไอเฟม
ฮะ อะไรนะไอ้นะ ฝั่งเราก็ได้คะแนน ฝั่งเราก็ได้6-7ตบไปเลยแล้ว
มันบังกล้องอ่ะ
ก็กลับหลังไม่โดนโอ้
บังกล้อง
ไอ้ฟ้างอย่าบังกล้อง อยู่ก็ตบไปไม่รู้เตะข้าม
ติดหน้าเต็มๆเลยเมื่อกี้
แล้วจะไปตบหัวเพื่อนทำไมอะวะ
อะไร
ยังไม่ทันทำอะไรให้เลย
หวงเหรอ
เพื่อ เป้ห่วงไอ้แบงค์เหรอ ชอบมันเหรอ เองนั่นแหละ ไปด้อมๆมองๆ ไม่คืออยากรู้ว่าทำไมต้องตบหัวเพื่อน เราก็ได้9เขาก็ได้7เป็นที่เรียบร้อย ได้ยินไหมเนี่ย
แม่เห็นฝั่งไหมเนี่ย
ฝั่งเราก็ได้
ไม่เห็น
เฮ้ยฝั่งเราได้10แล้วนะพี่ ได้จริงอ่ะพี่ โหล ยังอยู่ปะเนี่ย เราได้8แล้วฝั่งเราได้8แล้ว ฝั่งเราได้10ไม่ได้ยินหรอ พี่ฝั่งเราได้10แล้ว โอ้พี่ โอเค ไป ฝั่งเขาได้9เสียงเหมือนไม่ค่อยดัง ฟัง จากก็รับเขาก็รับ แล้วก็ เขาก็ เราก็ได้ด้วย ก็ได้11แล้วนะฮะ
บังเต็ม
ตบไป เขาก็รับไม่ทันจริงๆ แพลวก็ได้เป็นคนเสิร์ฟอีกครั้งแพลวก็ตบไปอีกแล้วเขาก็รับมาแบบไม่รู้อะไร ไม่รู้เหมือนเราเลย แพลวก็ได้เป็นคนตบ แพลวก็ตบไปแล้ว แล้วก็ รับไม่ทัน ก็ไม่มีใครเก็บลูกเหมือนเช่นเคย แพลวก็ได้ ตบแพลวก็ได้เสิร์ฟ
เห็น
แพลวก็ตบไปแล้ว
อะไร
รับได้แล้วก็อ้าวตีไม่ทันจริงๆ
เขาจะไปรู้ไหมเขามองไม่เห็น
อะไร แพลวก็ได้เป็นคนเสิร์ฟเหมือนเช่นเคยแพลวก็ตบไปเลยก็ไม่มีคนรับแพลวก็ได้ตบอีกรอบ
นั่นไงลิลลี่ใช่ไหมวะ เขาได้16แล้วเหรอ
เฮ้ยลิลลี่
ทำไมพวกนี้ชอบมองหาอีลิลลี่กันวะ นั่นไง ใช่แหละมั้ง
ไหนไม่เห็นเลย
นั่นน่ะในสูงฝูงควายละ เสื้อชมพูอ่ะ รถบังแล้ว
อ๋อคนเดินคนแรกเหรอแต่ว่าไอลี่มันตัวสูงนะ
อันนี้
อันนี้ตัวเตี้ยๆเราไม่ได้นินทาเลย
ยี่เอลี่ตัวสูงเหรอ
มั้งอ่ะสูงนิดนึง
อื่นฉีดยาเสร็จแล้ว
แล้วก็ตบไปแล้วเขาก็รับไปอัดหน้าตัวเองนะ
อุ้ย
ลูกมาแรงอัดหน้า
อื่นบอกว่าไม่อาจอื่นบอกอ่านหน้าผาก
เราก็ได้19แล้ว แล้วก็ตบไปแล้วก็ไม่มีคนรับเหมือนเช่นเคย แพรวก็ได้ตบเหมือนเช่น
เก็บไป8ลูกแล้วนะ
แพรวก็ตบไป ก็เก่งมาก เราก็โอ้ยร้อน เราก็ได้21เหลืออีก4ลูกก็จะเก่ง
ห่างกันเยอะมากเลย อื่นได้9
กันตั้งเท่าไหร่ไม่รู้แพรวก็ตบไปแล้วก็ออกเขาก็ได้คะแนนได้10-21ห่างกันตั้ง11ลูกแน่
อีดูใส่
โอ้เจ็บคอ
ใส่เสื้ออะไรอ่ะ ที่กูเห็นเขาว่าโสด ใช่ไหมวะ
ใคร
ใส่เสื้อกันหนาวสีดำ ไอ้คำข้างหน้า
คำว่าอะไร
ไม่รู้ ไม่ได้
เขาก็ได้11เราก็ได้
21
21แล้ว
ห่างกัน10ลูก
ห่างกันยกเดียวเขาก็ตบไป เทียบออกแต่ทีมจะรับได้ ตบไปแล้วก็ข้ามไปแล้วโอ้โห ซัดก็ลามีนาก็ตั้งจีจาก็ตบไปแต่ ไม่ค่ะ
ไม่
เขาก็ได้12 ห่างกันขั้น
มีแต่คนเดินตัดกล้องเลยอะ
9ลูก มีแต่คนเดินผ่านหน้ากล้องด้วยความสวยงามไปเลยค่ะ เขาต้องให้เราบริการเขาเหรอ
ก็ต้องเห็นทุกคนเลยนะฮะ <laughs> ก็ติดกล้องหมดเลย
เดินได้เลยนะครับไม่มีใครว่า โอ้เห็นหมดแล้ว
โอ้บังหมดเลยว้าวว้าวจะบังกันทำไมเนี่ย
บิวก็ได้เป็นคนเสิร์ฟนะคะ แล้วเสียงนี่ ตบไปแล้วเขาก็รับมาแล้วก็เราก็ได้23คะแนนโอ้โหผู้ภาคเจ็บคอมากเลย
อีก2ลูกเกม
อีก2ลูกก็จีเกมแล้วนะทุกคนไอบิวก็ได้เป็นคนเสิร์ฟเหมือนเส้นเคย ตบไปแล้วรับไปแล้วแล้วก็รับไปแล้วแล้วก็ รับไปแล้วฝั่งเราก็ได้
เบอร์73เกือบล้ม
ในเกมฝั่งไหน
คนอ้วนๆ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
จะรับปุ๊บเกือบล้มมีคนตัดหน้า
มีคนมารับ บิวก็ตบไปแล้วแล้วก็ไม่มีคนรับก็เก
เกม
ม